Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะครับกับเกม The Walking Zombie 2 นะครับผม วู้ฮู้ก็กลับเข้ามาแล้วนะครับผมหลังจากที่ไม่ได้เล่นเย็นมายาวนานเลยนะ <laughs> ก็ จำอะไรไม่ค่อยได้แล้วนะเพราะว่าเล่นมานานแล้วก็อดใจที่แบบว่า FC คะยั้นคะยอไม่ไหวนะครับอ่ะกลับมาก็ได้ <laughs> กลับมาเล่นกันซะหน่อยนะครับอ่ะเราก็จะไปทำภารกิจกันเลยนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าภารกิจเนื้อเรื่องผมทำไปถึงไหนแล้วนะอ่ะขอดูพ่อค้าหน่อยก็แล้วกัน อยากแล้วกันอยากรู้ว่ามีปืนดีๆกับเขาไหมโอ้โห ดูปืนแต่ละอย่างเลย <laughs> โอ้ยแต่โคตรแพงเลยทีเดียว อันนี้ก็น่าเล่นโอ้โหมี scav ด้วยว่ะ เจ๋วแจ่มสุดๆเลยอ่ะ S Class นะครับS Class ว้ายปืนลูกซอง16ไม่แจ๋วเลยโอ้โหอยากได้ machete ยังเลยวะ <laughs> ทำยังไงดีวะเนี่ยอันนี้ไม่เท่าไหร่นะโอ้โห machete อยากได้มากเลย ทำยังไงดีวะเนี่ยตังค์ก็ไม่มีเลยนะครับอ่ะปะ ถ้าอยากได้ตังค์ก็ต้องทำภารกิจนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะไปดูภารกิจกันหน่อยแล้วกันนะเอาเป็นภารกิจเนื้อเรื่องแล้วกันนะ ภารกิจเนื้อเรื่องที่ผมจะต้องทำอยู่ตรงนี้นะครับอ่ะเฮ้ยมีภารกิจหญิงสาวไม่ได้เลย ต้องจัดกันไปสักหน่อยแล้วนะครับใกล้ด้วยไม่ไกลเท่าไหร่นะครับความเป็นชายหนุ่มของเราเราก็ต้องช่วยหญิงสาวซะหน่อยนะครับโอเคได้200เริ่มเกมมาก็เดือดเลย <laughs> ได้200ผมจะไม่ดูวิดีโอนะครับมาเลย มาบวกกันซะหน่อยมาไม่กี่คนก็เข้ามา เฮ้ยชิบหายแล้ว <laughs> ไอ้บ้า อัดยิงออกไปก่อน เกือบตายนะครับมาจากไหนเนี่ย โอ้โหไม่ได้เล่นนานนะครับ รัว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 โอ้ปืนผมไม่ได้มีความแรงเลย <laughs> บ้าที่สุดเลยนะครับ ไม่เล่นนานความแม่นก็ยังเหมือนเดิม ไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงไปใดๆเลย <laughs> ความเปลี่ยนแปลงดีๆไม่มีเลยนะครับให้เรามาทำอะไรวะจากตรงนี้นะครับ เฮ้ยผมจำได้เกมนี้ต้องยิงซอมบี้ให้เยอะนะครับเพราะว่ามัน drop ของจัดๆเลยนะครับ เฮ้ยไม่มีซอมบี้เลยสักตัวเลยวะเฮ้ยมีแค่นี้เหรอหมดดงแล้วเหรอ ให้เรามาเอาถังเหรอมาเอาถังไปทำอะไรนะครับ อุ้ยเข้าไปในนี้เหรออันตรายปะเนี่ย นั่นไงเห็นไหมให้เราเข้าไปในนี้จริงๆด้วยนะครับในบ้านนี้ต้องมีตู้เซฟอย่างแน่นอน <laughs> จำตู้เซฟได้อย่าง reload ซะก่อนไหนๆก็ไหนๆเพราะจำได้ว่าไม่ได้ใส่ได้20นัดอย่างแน่นอนบวก ถังตุ้ม โอเคเรียบร้อยโอ้โหมากันเป็นตับ เรียกว่าต้อนรับขับสู้กันอย่างดี <laughs> มาเลยโอ้โหไอตัวนั้นหล่นหนังตวบ <laughs> มา ยิงเข้าไปนักศึกษาอะไรไม่กลัวทั้งนั้นอ่ะเฮ้ย drop ของจะจัดเลยทีเดียว reload ไปก่อนนะครับอุ้ยเรามีระเบิดแฟลชต้อง3ลูกนี่ว่ะแล้วทำไมเราไม่ปาใส่ไอ้ตัวนั้นวะ <laughs> ให้มันได้อย่างนี้อุ้ยผมมีเลือดต้อง90เลยเนี่ยเยอะไปแล้วมั้งเนี่ยตั้งแต่ผมเล่นไว้คราวก่อนนะครับ หล่อยไปนี่ฟ้าหล่อยไม่ได้นะทีนี้เราต้องหล่อยซะหน่อย แม่นจะจัดอย่างเรา ไม่โดนเลย <laughs> ไม่ได้อย่างงี้ reload นะครับโอเคแล้วก็เปลี่ยนปืน <laughs> เราต้องเข้าปะทะอย่างเดียว จิบหายแล้วถ้าเกิดมีเสียงตึงๆนี่จะต้องมีอะไรตัวอะไรออกมาอย่างแน่นอนนะครับมา ลุยกันซะหน่อย เฮ้ยมีถังระเบิดตรงนี้ทำไมเราไม่เล่นถังระเบิดวะเนี่ยเราไปทำอะไรอยู่เนี่ย เปิดคันโยกไว้เฮ้ยอะไรเปิด เกิดอะไรขึ้น อะไรมันเปิด ได้ยินเสียงไหม มาแล้วนะครับตรงไหนไม่รู้ อยู่ตรงไหนอะ ไหนอะว้าวมาสวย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 โลนสวยโลนใช้ถังให้เป็นประโยชน์นะครับโอ้โหถังอยู่ไกลมากโอ้โหโดนหน่อยนึง <laughs> โดนนิดเดียวอุ้ยได้ระเบิดแฟลชนี่แหละสิ่งที่เรารอคอยมา เล็งกันซะหน่อยโอ้โหมันไม่ได้ลูกกระสุนเรามันเยอะไง <laughs> ลูกกระสุนไรเฟิลเรามันเยอะมาก ซัม เปลี่ยน scope ใหม่น่าจะดีนะถ้าเอากันจริงๆนะครับแต่เกมนี้มันเปลี่ยน scope ไม่ได้นะครับเฮ้ยเราต้องไปช่องนี้ดิโอ้โถเอ้ย ซัมมา เฮ้ยทำอะไรอะ เอาอะไรเสียบเข้าไปนะครับที่กรองน้ำ <laughs> อาจจะเป็นที่กรองน้ำหรือเปล่านั่นไงกรองน้ำจริงๆด้วยนะครับชิบหายแล้วต้องเข้าไปข้างในนะครับเสียงแอร์ก็ต้อนรับเราอย่างขับสู้มาเลยจะมีกี่ตัวก็ไม่กลัวทั้งนั้นนี่ ความแม่นของฉันมันระดับพระกาฬ ทีเดียวหมังชิบหายแล้วมีเยอะเหมือนกันนะเนี่ยมา ผมต้องประหยัดกระสุนหน่อยนะเพราะช่วงนี้กระสุนไม่ค่อยมีเลย <laughs> โอ้ยมันใกล้จะจัด บ้าไปแล้วจะประหยัดซะหน่อยไม่ได้เรื่อง <laughs> โอ้ยช้ากว่าซอมบี้เยอะนะครับผมไม่ได้เล่นมานานไง โอกาสมันน้อยเหลือเกินมา วิ่งมาทางนี้นะครับ ก็ยังพอจำได้บ้างนะครับว่าต้องทำอะไรเอาใส่ไส้กรองเข้าไปอีกอันหนึ่งนะครับ ซัม ยังใช้ไม่ได้หรอกผมว่าต้องอีกอันหนึ่งเอ้าอีกอันหนึ่งจริงๆด้วยนะครับอยู่ตรงไหนวะอยู่ตรงนี้นะครับ มึงก็แว่แว่กันเหลือเกินนานกดก่อน <laughs> กดก่อนได้เปรียบ ได้เปรียบได้เปรียบได้เปรียบไม่โดนใครเลย <laughs> โอ้โหอึดมากตัวนี้ตายไปแล้วนะครับโอเค จะอึดแค่ไหนก็มานี่ไงนี่ไงจัดไปเลี้ยงหมูเลี้ยงหมูคณะ มันต้องโดนสักตัวอุ้ยไรเฟิลเรา มันติดไอ้นี่ด้วยนะครับ critical ด้วยนะครับ ยิงหัวรัวๆกลัวที่ไหนมาเลย มีมากมีน้อยซอมบี้แค่นี้ฉันไม่กลัวฉันบวกบอสมาเยอะแล้วอุ้ยมีถังตรงนั้นด้วยอะ แสดงว่าต้องออกมาจากรูนั้นอย่างเต็มไปหมดใช่ไหม มา ใส่เครื่องกรองน้ำอุ้ยเสียงมันแบบ ไม่น่าไว้วางใจเลย <laughs> เป็นเกมที่มีเสียงไม่น่าไว้วางใจที่สุดมา เราต้องเอาอาวุธระยะประชิดมาด้วยนะครับ ถ้าเราไม่เอาระยะประชิดมานี่เราจะซวยได้ <laughs> เฮ้ยมีปืนพกด้วยนะเกมนี้จะบอกให้นะครับ มา เอาซึมมีน้อง FC ถามว่าทำไมถังน้ำมันพี่ถึงเยอะจังนะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ ดูโฆษณาไงครับ <laughs> แล้วเราดูโฆษณาเราก็จะได้ถังน้ำมันเพียบไปเลยนะครับ บาออกดิพยายามดูโฆษณาทุกวันนะครับ เราก็จะได้ถังน้ำมันนะครับ กลับนะครับโอ้ยง่ายจัดๆเลยทีเดียวโอ้ขนาดปืนผมไม่แรงเท่าไหร่ด้วยนะครับมาอุ้ยร้านค้ามันไม่ได้แล้ว <laughs> ฉันมีตังค์อยู่เท่าไหร่นี่ ให้ตังค์ฉันได้ไหมฮะ อุตส่าห์ไปทำภารกิจนะยังไม่หมดอีกเหรอ <laughs> โอ้ ป้าคนนี้ไม่ใช่ป้าคนนี้ดิเธอยังไม่แก่ขนาดนั้นนะครับ มา โอ้โห ขายของแล <laughs> มาโอเคขายไปก่อนนะครับผมจะกินน้ำดีไหมไม่ต้องกินหรอกสภาพนี้เรามันเก่งจัดๆอยู่ละมาลุยกันเลยนะครับ เปิดอันนี้ดิโถเอ้ยไปเลย 6,000 เองที่เดิมเลยเหรอ มันทำไมอ่ะ มันมีซัมติงมากเลยใช่ไหมที่นี่ <laughs> ผมก็กลับมาที่เดิมอีกแล้วนะครับตุ๊ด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 ได้เงินดีฟ้าไปได้ move speed ทำไมเนี่ยผมเอ้ยเงินนะเงินเพิ่มเงินดูโฆษณาดีกว่า เปิดแล้วนะครับ ได้10นะครับผมแจ๋วแจ่มสุดๆมาเลยโอ้โหมาเป็นหมู่คณะเลยเดี๋ยวไอ้บ้านนี้ต้องวิ่งมามีไหมไม่มีว่ะ มันไม่ได้แล้วว่ะ มันไม่วิ่งมาว่ะ <laughs> โอ้ผมยิงไม่โดนใครเลยอะแต่ว่ามันไกลสุดๆเลยนะครับผมก็เลยเดี๋ยวดูมีวิ่งมาไหม ไม่มีนะครับมา ไกลสุดๆอย่างงี้ยิ่งเดเราได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบ <laughs> ยิงกับตัวเตี้ย <laughs> เอาเด้โอ้โหหัวกระจายเลยนะครับมาแล้วมาแล้วว่ะมาใกล้แล้วว่ะมาใกล้แล้วว่ะมันไม่ได้แล้วอุ๊ยอุ๊ยโอ้โห อือหืออือหืออือหือเรียงแถวมันต้องโดนทุกคนน่ะ โอ้โหตายแล้ว เสียกระสุนไป2ตับโดยที่ไม่มีคนตายได้ยังไงไม่น่าโอ้โหอึดอึดมากไอ้ตัวนี้เรียบร้อย critical shot <laughs> ต้องเรียกอะไรอะ critical shot นะครับ จะเรียกยังเรียกไม่ถูกเลยเดี๋ยวเรียกถูกอะลิ้นมันพันกันน่ะไม่ได้อะ น้ำอีกเหรอ น้ำคือชีวิตใช่ไหมมา โอ้โหกระสุนนี้ยังมีเต็มเลยนะครับอุ้ยเหลือพันฝ่าแล้ววะน้อยจะจัดเลยนะเนี่ย โอ้โหเอาถังไปกินเรียบร้อยแหมได้กระสุนแล้วนะครับแต่ว่าไม่ใช่กระสุนชนิดเดียวกันชิบหายแล้วมาแล้วมาแล้วตบแล้ว แลกเลือดกันหน่อยเป็นไงอุ้ยชิบหายแล้วโอ้โหกระสุนหมดมาดิ โอ้โหติดสตันด้วยไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวตันเต็นอะไรไม่กลัวทั้งนั้นยิงอัดไปเลยนะครับ ตำรวจอึดว่ะนะตำรวจมนุษย์ตำรวจเหล็ก <laughs> มนุษย์ตำรวจเหล็ก อะไร โอ้โหยิงพื้นทำไมวะเนี่ยกู <laughs> ทำได้อย่างงี้ยิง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 กอดก็ไปกอดก็ไปกอดต่อยไม่ต่อย โอ้โห critical รัวๆเลยนะ โอเค มี15นัดเองวะเฮ้ยผมสงสัยตรงนี้มากเลยมันต้องมีตู้เซฟดิมีของมีอะไรไม่มีเลย <laughs> บ้าที่สุดเลยทีเดียว โอ้โหใช้ให้มาที่ที่มันไม่มีของเนี่ยมันเรารอ drop จากซอมบี้อย่างเดียวมันก็แย่นะครับมา อย่าเผลอยิงถังแล้วกันโอเคเฮ้ย ไอ้กูเข้าไปในห้องกาลเวลา <laughs> เข้าไปในรูท่อนี่เอ้ยมีของหรือเปล่าระเบิดไม่มีนะครับมีงูไหมงูอ่ะ อันน่าไม่มีนะครับชิบหายต้องดวลเดือดแน่ๆเลย เฮ้ยระเบิด2อันเลยอ่ะไม่ได้แล้วต้องดูโฆษณาซะหน่อยผมเพิ่งรู้นะครับว่าดูโฆษณาตรงนี้ได้ระเบิดต้อง2ลูกนะ <laughs> จำไม่ได้นะโอ้ยโอ้ไม่นะ <laughs> ไม่นะ <laughs> ชิบหายแล้ว โอ้ยเอาแล้วครับเจอ worm เลยทีเดียวมาแล้ว <laughs> no worm มา <laughs> ไอ้บ้ามาแล้วชิบหายแล้วโอ้โหดอกไม้ก็แย่แล้วมาเจอไอ้หนอนยักษ์นี่อีกนะครับมา หลบไปนะครับมาเดินไปเรื่อยๆผมจำสูตรได้นี่ <laughs> มันเหมือนดอกไม้อะเราหลบไปเรื่อยๆนะครับทำอย่างนี้นะครับโอเค โดดไม่ยากไม่ยากไม่ยาก เอาโดนว่ะโดนเหมือนกันว่ะโดนเหมือนกันนะเนี่ย อุ้ยโดนนะโดนว่ะเราโดนว่ะ เอ้ยโดนโอ้โหโดนจังเลย <laughs> อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวโอ้ยเลเวล20เอง อันน่ะเอาสิเอาสิเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยหายแล้ว เยอะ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 ไปแล้วเยอะไปแล้วอุ้ยมัน slow เราด้วย หายแล้วชิบหายแล้ว ชิบหายจะจัดเลยทีเดียว reload กระสุนไปก่อน เฮ้ยมีหมาด้วยตายแล้วกูตายแน่ มีหมาด้วยโอ้ยโอ้โดนยับยับเลยทีเดียวเอาระเบิดไปกินเอาระเบิดไปกินนี่เอาระเบิดไปกินตูมไหมตูมตูมโกโก้ขันต้องมีตายมั้งแหละมา หมาก่อนนะ <laughs> ยิงหมาก่อนไม่งั้นเราอยู่กับที่ไม่ได้นะครับชิบหายไอ้เหี้ยนี่ก็ ไอ้บ้านี่ก็ ไอ้บ้านี่ก็สาดอย่างเดียวเลยอะโอ้โหเลือดสาด โอ้มา เอากันหน่อยก็ได้โอ้เรายิง50 ฝ่าเลยเหรอทำเราเลือดสาดอย่างเดียวเดี๋ยวผมจะพยายามหลบมันเอ้ยหลบไม่ได้ว่ะเดี๋ยวผมว่าต้องหลบได้ดิ จุกไม่ได้เลยจุกโอ้ยโดนจัดๆเลยนะเนี่ย ผมจะตายแล้ววะ ตายแง่แกสภาพนี้ไม่น่ารอดโอ้ยตายแง่ตายแง่แก โอ้ยโดนหมาลุมล้อ <laughs> ตายแน่โอ้ยตันติดผมติดสตันชิบหายแล้วตายแง่แก ผมก็เติมเลือดแล้วเรียบร้อยนะครับแต่ว่าผมติดสตันโอ้โหดีรอดมาได้ <laughs> เอ้ยอะไรของพวกมึงวะเนี่ยเพียบไปหมดเลยนะครับทั้งข้างบนทั้งล่างนะครับโอ้ยชิบหายแล้วตายแง่แก่เลยวิ่งก่อนนะครับวิ่ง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 อย่างเดียวนะครับวิ่งก่อนทำอะไรไม่ได้เลยต้องวิ่งไปก่อนระเบิดแฟตระเบิดแฟตระเบิดแฟต โดนแฟตเข้าไป ผมเข้าไปนี่นะโดนแฟตเข้าไปนะครับงงงสิงงสิงงสิกูก็งงมึง เอ้ยทำไมเยอะอย่างเงี้ยโอ้ยโดนหนึ่งเดียว ตายแล้วจะทำยังไงดีวะเนี่ยถึงจะรอดไปได้นะครับ ผมว่าต้องยิงกันก่อนยิงตัวบนก่อนยิงตัวบนก่อนถ้าตัวบนตายทุกอย่างทุกตัวตายนะครับ โอ้โหแม่งติด stun อยู่งั้นผม วิ่งก่อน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  วิ่งให้เลือดมันเพิ่ม <laughs> วิ่งให้เลือดมันเพิ่มนะครับเอาแล้วมาโอ้ย ปะทะเยอะมากทำไมเยอะขนาดนี้ ไม่ยอมแพ้เราไม่ยอมแพ้ง่ายๆนะครับต่อให้เลือดมีแค่นี้ก็ไม่ยอมแพ้นะครับยิงตัวบนไว้นะครับ โอเค ไม่นี่มันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว <laughs> อีกนิดเดียวเราก็จะตายแล้วเหมือนกัน แต่เราไม่ยอมแพ้ใดๆทั้งนั้นมา เรานี่มัน ไม่ได้เลย <laughs> มาวิ่งวนเข้าไว้นะครับมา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 อะไรหลบได้โอ้โหหน้าแดงหน้าแดงมากมันจะตายแล้วเหลืออีกหน่อยเดียวเราก็จะตายแล้วเหมือนกัน มานิดเดียวยิงเข้าไปตายเรียบร้อยเว้ย <laughs> โอเค ดีนะที่ผมไม่ไปสนใจตัวล่างเท่าไหร่นะครับมีของไหมมีของไหมต้องมี drop ของบ้างวะ drop ของ drop ของอะไม่มี drop เลยเหรอโอ้โหให้มาซ่อมท่อแค่นี้ไม่มี drop เลยเหรอของเขิง เสร็จโอ้โห mission เรียบร้อยไปแล้วนะครับ ไอ้หนอนยักษ์นี่โหดจะจัดเลือดผมทั้งหมดอ่ะก็เป็นอีกสูตรหนึ่งของเกมนี้นะครับต้องพยายามดูโฆษณาเข้าไว้นะเพราะโฆษณาจะแจกของดีมากเลยนะครับสำหรับเกมนี้นะไม่ได้กากเหมือนเกมอื่นนะครับก็ได้กระสุน200ได้ชีวิตได้เลือดได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับโอ้โห ดีมากๆเลยทีเดียวเกือบตาย <laughs> โอเค เฮ้ยให้เราเลือกด้วยอ่ะคิดว่าเราจะเลือกอะไรอ่ะลองคิดดูดีๆนะว่าผมจะเลือกอะไร กระสุนผมพอหาได้นะ รองเท้าดีไหม รองเท้ามันเหมือนคู่ที่เรามีอยู่เลยนะ <laughs> รองเท้ามันเหมือนคู่ที่เรามีอยู่เลยนะหรือว่าเราจะเอาเงินดีวะ เอารองเท้าดีวะ ตัดสินใจละ ดูซิว่าจะดีกว่าเดิม <laughs> โอ้โหเลเวลเพิ่มเลยอะเลเวล46นะครับโอเค ปราบบอสหนอนไปแล้วนะครับโอ้โหเฮ้ยได้น้ำมันอีกอะ2ถังเลยอะ เยอะไปแล้วอะเยอะจะจัดเลย <laughs> เยอะจนไม่มีที่จะเก็บแล้วเนี่ยดูดิ โอ้โหดูดิเยอะมาก <laughs> เอาติดตัวไปมั่งแล้วนะครับเอาติดตัวไปถังหนึ่งโอเคแล้วก็กระสุนนี่ไม่ใช้นะครับเก็บไว้แล้วก็ไอ้นี่เดี๋ยวขายให้หมดเลยโถเอาไว้ทำไมไม่จำเป็น กระสุนพิเศษเอาไว้จัดการตอนท้ายๆนะครับกระสุนพิเศษเนี่ยเอาไว้สู้กับบอสท้ายๆนะครับเพราะว่าจำเป็นมากเลยนะครับเฮ้ยรองเท้า10ปะโถ ปะโถ เฮ้ยมัน defense 2% นะโอเค แต่ที่ผมมีอยู่นี่รู้สึกจะแจ๋วฝ่านะเพราะว่าของผมนี่มันติด critical 1% นะครับ <laughs> armor 8เหรอ เฮ้ยอันนี้ armor 10เลยนะติดดีฝ่าติดดีฝ่าโอเคเอา critical ไปขายกินดีฝ่านะครับ เฮ้ยมันเท่ากันเลยอะ อุ๊ยอันนี้มากกว่าหน่อยอะ โอ้โหรักพี่เสียดายน้องอะพูดเลยนะครับรักพี่เสียดายน้อง แต่ว่าไม่ได้เลยต้อง up skill รัวๆไปก่อนอย่างอื่นค่อยว่ากันนะครับอ่ะอันนี้ผมจะเปิดอะไรดีอะ Animal ดีไหมไม่เอาดีกว่า เอ้ยเปิดกระเป๋าดีกว่าเปิดกระเป๋าเพิ่มช่องกระเป๋าดิ เพิ่มช่องกระเป๋าดีกว่าไหม ไม่เอาดีกว่าLady Killer ยิงผู้หญิงแรง <laughs> ยิงผู้หญิงเอ้ย Speed Demon ดีกว่า เออไว้เดี๋ยว Battle Critical ดิเอ้ย Critical 20% ดีกว่าเอาอันนี้ดีกว่านะ <laughs> เออให้มันได้อย่างนี้นะผม เจ๋วแจ่มเจ๋วแจ่มโอเค อ่ะก็ไปพ่อค้านะครับ ไม่ได้เลยว่ะงานนี้ มันต้องมีรวยกันแล้ววะ โอ้โหมึงก็ขายของแบบยั่วน้ำลายจะจัดเลยแล้วก็มีเงินอยู่แค่ 4,000 เองนะครับขายให้หมด เครื่องดื่มชูกำลังไม่ใช้คนอย่างเรามันฟิตอยู่แล้วรองเท้าขายเลยหายากสุดๆเลยเนี่ยรองเท้าคู่นั้นน่ะแต่ว่าก็ทำการขายไปแล้วนะครับไปลุยต่อดีฝ่านะครับนี่ผมรอดมาได้เพราะว่าผมมีเสื้อผ้าดีๆใส่นะครับถ้าเกิดไม่มีเสื้อผ้าดีๆใส่นี่คงตายไปนานแล้วนะ <laughs> เอ้าไม่มี quest แล้วเหรออ๋อเธออยากได้น้ำแล้วเธอก็ไม่มี quest ละโอ้โหผมไม่อยากทำ quest ของใครเลยอยากทำให้ผู้หญิงอย่างเดียว <laughs> เฮ้ยผมยังมีขุดสมบัติอีกเหรอ ไม่ได้แล้วว่ะสงสัยต้องไปขุดสมบัติซะแล้วว่ะแต่ว่า ไปทำของลุงก่อนดีฝ่ามองถ้าจะง่ายนะไปลุยกันดีฝ่านะครับโหผมรู้สึกไม่ค่อยชอบที่นี่เลยนะเพราะว่า เป็นยังไงอะเป็นส่วนโซลาร์เซลล์อุ้ย500นี่แหละที่รอคอยเนี่ยเห็นไหมดูโฆษณาก็จะได้ของดีๆนะขอดูโฆษณาหน่อยนะครับผมโอ้โหผมยังไม่ได้หมุนเลยผมก็ได้20ไปแล้ว <laughs> เออทำไมให้ดีอย่างเงี้ยเกมนี้มาแล้วมันมาแล้วชิบหายแล้วผมมีระเบิดแฟลชไหมเนี่ยผมจะตายไหมเนี่ยมีโอกาสตายนะโดนมันตบทีนึงโอ้ยตบกูทำไม <laughs> กูจะทำอะไรมึงเนี่ย <laughs> ทำอะไรมึงบอกแล้วผมไม่ชอบที่นี่เลยนะครับเป็นที่ที่ผมไม่ชอบที่สุดเลยนะครับโอ้โหมากันแบบจัดๆเลยว่ะมันไม่ได้แล้วว่ะ ไปทำอะไรให้พวกมึงเนี่ยฮะ ถามน้อยไปทำอะไรให้นี่แหละยิงไม่โดน <laughs> อุ้ยระเบิดมือ ไม่ได้ละมีตรงนี้อยู่โอ้นี่ไงไม่โดนไม่โดน <laughs> ยิงสุ่มๆมั่วๆไม่โอ้โดนแล้วเว้ยโดนแล้วเว้ยเฮ้ยมันมีตัวที่บอกว่าเราเข้าใกล้มันอุ้ยอุ้ยไม่เห็นนะเนี่ย โอ้โหยิงแบบไม่ต้อง scope ชิบหายแล้วหนีก่อน <laughs> ไม่เอาแล้วกูไม่ยุ่งด้วยแล้วพวกมึงอันตรายจะจัดเลยมา เฮ้ยมีถังอยู่ตรงนั้นผมไม่เห็นนะโอ้โถเอ้ยรอถังรอถังอุ้ยไม่โดนโอ้ยโดนตบนะ <laughs> นึกว่าตายไปแล้วนะครับตัวนี้เข้าใกล้ไม่ได้นะครับมันเพลิงไฟไหม้นะเพลิงลุก ใช่ไหมไม่น่าใช่ป่ะ ตัวนี้เข้าใกล้เข้าใกล้ได้นะครับโอ้โหแต่อึดชิบหายเลย ไม่ได้แล้วอันตรายมาก มีหมามีหมาหลอกหมาหลอกหมามึมหุ้ยโดนแค่นี้เองนิดเดียว เฮ้ยโอ้โหมาใกล้จะ โอ้โหนี่ทำกูขนลุกเลยเนี่ยมาเลย มา มึงจะอึดอยู่คนเดียวใช่ไหม ถังก็ระเบิดไปแล้วยิงหัวมึงยังไม่ตายเลยเนี่ย critical รัวๆ <laughs> โอ้โห critical shot รัวๆดูดิมันยังไม่ตายเลยอะ โอ้โหเหลือกระสุน500แล้วแล้วจะพอไหมเนี่ยให้มาทำอะไรวะเนี่ยลุง เฮ้ยทหารตายห่าหมดเลยทีเดียว เฮ้ยมันยิงกับใครอะ ต้องมีโจรแน่ๆเลยผมว่า นี่มันรอยกระสุนนะรอยโดนยิงนะครับเนี่ยเห็นไหมรอยโดนยิงนะครับ ก่อนที่จะไปจัดการโจรจัดการผู้หญิงก็ <laughs> ไม่ได้เห็นเป็นต้องยิง ไม่ได้นะเพราะว่าอาจจะ drop ของดีก็ได้นะครับนี่นะไกลๆเนี่ยแหละโอกาสมันมีที่จะ drop ของดีนะครับมา เราถือปืนนี้แหละปลอดภัยที่สุด มีกับดักด้วยอ่ะปลดก่อนเดี๋ยวเผื่อเหยียบ <laughs> แสดงว่าจะต้องมี โจรร้ายแน่ๆเลยผมว่า มันบังอาจมาจัดการทหาร มือ sniper มือหนึ่งของเกมนี้นะครับ นั่นคือผมเองมันแน่ละเพราะผมเล่นอยู่คนเดียว <laughs> ไม่โดนไม่โดนเลยไม่โดนเลย ยิงโดนหน้าอกก็ได้โอเคมา reload ไว้ก่อนนะครับ เฮ้ยตายหมดเลยอะดูดิ เฮ้ยเก็บปืนได้ไหมเอากระสุนได้ไหม มันก็มีประเด็นนะ <laughs> เอ้ยโอเค ยิงโดนเขาสักที นั่นไงมีรหัสมีรหัสมีรหัส อุ้ยเข้าไม่ได้ว่ะ อย่าบอกว่าผมจะเจอบอสเจอแบทอะไรตรงนี้อีกนะเฮ้ยหลังบ้านมีตู้เซฟจำได้ ไม่ได้แล้ว อะดรีนาลีนในเลือดมันสูบฉีด หลังบ้านมีตู้เซฟอย่างแน่นอน ไม่มีเข้าหลังบ้านได้ปะที่บ้านหลังนี้มีตู้เซฟนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแต่ว่าเข้าไม่ได้นะครับ บ้าไปแล้วแต่วิ่งจนรอบแล้ว <laughs> มาโอ้โหต้องอยู่ตรงกลางถนนด้วยอ่ะเฮ้ยตะกี้ผมก็เดินมาแล้วไม่ใช่เหรอ อะไรเนี่ย <laughs> มาเพราะผมมาปลดไอ้นี่ไงมาปลดตะกี้นะครับ โอ้โหขอบใจมากมาลุมล้อมเลยทีเดียวขอบใจมาก ชิบหายแล้วผมโดนระเบิดแน่วิ่งก่อนโดนตัวระเบิดอย่างแน่นอนนะครับ ตูมเอ้ยสองตัวเลยตายไงแก แล้วโฆษณาก็ได้ช่วยชีวิตผมไว้นะครับ <laughs> โอ้ยติดสตันไม่เลิกมึงยังไม่ตายกันอีกเหรอโดนระเบิดไปแล้วยังอยู่อีกเหรอชิบหายแล้วเหลือ13เหลือ8เหลือ7โอ้ยเหลือ3แล้วตายแงวิ่งหนี <laughs> เกือบเหลือนิดเดียว บ้าที่สุดเลยตายซะ เกือบไปแล้วนะครับเกือบโดนไอ้ตัวนั้นโบกหัวแตกเลย <laughs> มานี่นะยิงเข้าไปเรียบร้อยนะครับหมดแล้วนะครับผมเหลือเลือดแค่3เองโอ้โหบ้าที่สุดผมคงต้องหากินอะไรก่อนนะถ้าผมไม่กินอะไรนี้สงสัยจะต้องม้วยมรณะแน่ๆ <laughs> ต้องกินแล้วนะครับมา ลุย นะเลือดเด้งแล้วนะครับอย่างไวเลยนะครับโอเคจริงๆผมดูโฆษณาก็ได้นะแต่ผมขี้เกียจนะครับมา ลุยกันซะหน่อยเหลือ8นัดนะครับอ่ะ reload ซะหน่อย โถตรงนี้เราก็วิ่งมาดูแล้วอะ <laughs> ให้มันได้อย่างงี้สิพวกโจรออกมาสักทีอะมา ไม่ใช่ซอมบี้นะเอาโจรนะโจรนะ มาอย่าปะทะคนเหมือนกัน นาทีนี้ ตามเบาะแส ไม่ได้เลยจริงๆมันเห็นแล้วมันอดใจไม่ไหวต้องโจม <laughs> อดใจไม่ไหวต้องโจม เอาแล้วไงจัดการซอมบี้9ตัวนะครับ อยู่ตรงไหนอะอีกแล้วเหรอ ไอตัวนี้อีกแล้วเหรอ ยิงไปก่อนครับยิงเบิกทาง มาไม่โดนมันหรอก <laughs> เอาซิมาวิ่งยาวๆโอเคเรียบร้อยไปแล้วนะครับ ตัวน่ากลัวนะครับตัวนั้นน่ากลัวที่สุดไอตัวนี้ไม่เท่าไหร่ เอาระเบิดไปกินนะเด้อตาย ตูมโอ้โหกว่าจะระเบิดเลยมันไป <laughs> เลยมันไปแล้วไปโดนตัวหลังนะ อะไร จุกได้อย่างสวยสดงดงาม อะไรไม่โดนง่ายๆระยะมัน ระยะมันไม่น่าจะยิงโดน <laughs> แต่ก็ยิงโดนนะยิงโดนจัดๆเลยด้วยแต่มันไม่ตายเองนะครับอึดมาก โอ้โหซี่โครงเปิดแล้วอะมันยังไม่ตายเลยอะ โอ้โห ปืนเราสงสัยมันไม่ไหวแล้วอะผมต้องขอไปฟาร์มก่อนมั้งเนี่ยสภาพนี้ เนอะ ฟาร์มเงินก่อนนะครับ ที่ฟาร์มก็คือ Open World นะครับ ตรงนั้นจะเป็นที่ฟาร์มที่ดีมากเลยนะครับเป็นจุดฟาร์มเป็นจุดโดดที่แบบว่าเจ๋วจำที่สุดเลยนะครับในเกมนี้นะครับ นี่นะนี่นะนี่นะ <laughs> ดูเด็กกระสุนจะหมดแล้วอ่ะยังเอามันไม่ลงเลยอ่ะโอ้โหชิบหายแล้วหมดแน่เลยกระสุน เหลือ100 ฟนัทแล้วนะครับจาก500นะครับโอเค มาเล่นใน map นี้ทีเดียวหมดตูดเลยนะ <laughs> มาเหลือเลือด30เองนะครับ โอ้โหยังมีตัวนี้อีกเหรอ มึงมาช้าปะเขาเพื่อน <laughs> เรียกว่าออกงานช้าออกตัวโอ้ยมีลูกหนึ่งนะครับโอเคดีนะเห็นนะอัสสัม หัวแบนด้วยอ่ะหัวไม่โตเลยอ่ะหมดแล้วนะครับ <laughs> โอ้มีถังระเบิดตรงนี้ก็ไม่บอก โอ้โหลุมล้อมกันไปหมดเลยค่ายทหารตายห่าหมดเลยนะครับทหารไอตัวนี้แหละกินกระสุนกูไปเยอะ <laughs> ดูดิยิงกอกอย่างนี้ยังไม่นั่นเลย โอ้โห ซอมบี้ตัวอื่นไม่สนใจเลยอ่ะผมกะจะยิงถังน้ำมันตรงนี้นะครับ <laughs> ตายไหมไม่โอเคก็ลดเลือดไปได้นะครับตัวอื่นไม่เท่าไหร่นะครับ มาโอ้โหฝ่าจะสนใจแม่คุณ รอฉันหมดกระสุนไปเป็นถังแล้ว โอ้โหตายหมดเลยอะ ทหารสู้ไม่ได้เหรอแค่นี้สู้ซอมบี้ไม่ได้อะนะ แสดงว่าต้องมีซอมบี้มาอีกว่ะ มีสิทธิ์นะครับ <laughs> เดี๋ยวยิง2ตัวนี้ก่อนนะครับโอเคแม่บ้านกับนักเรียนมา กูกลัวซอมบี้ตัวอื่นมากกว่ามันมีเสียงกุบกับกุบกับเลยอะมีใครกินอะไรในนี้อ๋อเห็น <laughs> เกือบโดนกับดัก โอเคหยิบเอ้ยอะไรอะ ทหารร้อยกันเป็นพวงเลยทีเดียวนะครับ ก็คือป้ายชื่อนะครับของทหารแต่ละคนนะครับอ่ะเสร็จภารกิจแล้วนะครับ กลับอย่างไว เพราะของไม่มีแล้ว <laughs> ของหมดเลยทีเดียว ผมก็กลับมาแล้วนะครับ จากการทำภารกิจตะกี้นะอ่ะไหนวะตาลุงอยู่ตรงไหนวะอยู่ตรงนู้นเนี่ยโอ้โห เกือบตายแล้วเราอะดูดิหน้าแดงเลย <laughs> มาลุง ผมอะได้ไปช่วยเพื่อนทหารของลุงแล้วแต่เพื่อนทหารของลุงตายห่าเช็ดหมด <laughs> ไม่เหลือเลยนะครับอ่ะ รับภารกิจแล้วอ่ะ ทำไมรับบ่อยไง เราอะเราเหนื่อยมั้งดิ เราต้องเหนื่อยมั้งแล้วอาการเงี้ยดูดิหน้านี่แดงเลย <laughs> ผมจะขายหมดเลยนะเพราะว่าเงินทองเป็นของมีค่ายาพาราก็ขายนะ <laughs> ไม่จำเป็นกับสำหรับผมใดๆทั้งนั้นนะครับเงินนะครับจำเป็นที่สุดนะครับในเกมนี้นะเพื่อที่จะซื้อของนะอ่ะผมว่าผมก็น่าจะพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ part ที่26นี้นะครับอ่ะ ถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยนะครับก็เล่นให้แล้วนะครับก็ดูกระแสก่อนถ้าเกิดว่าการตอบรับดีผมก็จะเล่นต่อไปนะอ่ะก็ตอบแค่นี้แหละ <laughs> อ่ะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างด้วยครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะและอย่าลืมอย่าพลาดเลยนะฝากกดกระดิ่งด้วยทุกคนส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วฟอยเฮ้ยขึ้นไปได้ไงอ่ะขึ้นไปด้วยได้ไหม <laughs> ซนไงเริ่มซนขึ้นไม่ได้ว่ะโอเค